การขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านสาธารณสุขสู่การปฏิบัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ข้อมูลทั่วไปของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางตอนบน ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ หกสิบสอง ของประเทศ แบ่งเขตการปกครองเป็น สิบหก อำเภอ สองร้อยเก้า ตำบล หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้าน ประชากรรวม แปดแสนแปดพันห้าร้อยห้า คน ลักษณะพื้นที่แบ่งออกเป็น สาม ส่วนดังนี้ พื้นที่ท่องเที่ยวมรดกโลกเชิงประวัติศาสตร์ ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา และมีพระราชวังบางปะอินที่อำเภอบางปะอิน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักท่องเที่ยวประมาณ เจ็ด ล้านคน ส่วนที่สอง คือพื้นที่ทางเกษตร ประมาณ หนึ่ง ล้านไร่เศษ อยู่ทางอำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัด ส่วนใหญ่ปลูกข้าว ประมาณ เก้าแสน ไร่ แรงงานภาคเกษตรกรรมประมาณ ห้าจุดสอง ครัวเรือน ส่วนที่สาม เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม โดยมีนิคมอุตสาหกรรม สาม แห่ง ที่อำเภอบางปะอิน สอง แห่ง และอำเภอนครหลวง เขตประกอบอุตสาหกรรม สอง แห่ง ที่อำเภออุทัย และอำเภอวังน้อย มีโรงงานทั้งสิ้นประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม โรงงาน เงินลงทุน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท คนงาน สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดสิบแปด คน สถานบริการของรัฐ มีโรงพยาบาลทั้ง สิบหก แห่ง โรงพยาบาลระดับ เอ หนึ่ง แห่ง ได้แก่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา โรงพยาบาลทั่วไประดับ เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง แห่ง ได้แก่โรงพยาบาลเสนา โรงพยาบาลชุมชนระดับ เอ็ม สอง ได้แก่โรงพยาบาลบางปะอิน ที่เหลือเป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ เอฟ สอง สิบ แห่ง และระดับ เอฟ สาม สาม แห่ง มีโรงพยาบาลเอกชน ห้า แห่ง สถานบริการที่มีเตียง หนึ่ง แห่ง เวลเนส บางไทรฮอสพิเฮาส์ จำนวนเตียงภาครัฐ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เตียง และภาคเอกชน หกร้อยสิบห้า เตียง รวมจำนวนเตียงทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เตียง คลินิกทุกประเภท สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่ง ร้านขายยา สองร้อยหกสิบเอ็ด แห่ง หน่วยบริการปฐมภูมิ มีรพสต สองร้อยห้า แห่ง ศูนย์สุขภาพชุมชนของโรงพยาบาล หก แห่ง สอสังกัดเทศบาล หนึ่ง แห่ง ศูนย์บริการสาธารณสุข สี่ แห่ง ได้แก่พระนครศรีอยุธยา สอง แห่ง และเสนา สอง แห่ง มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์ แปดแสนแปดพันห้าร้อยห้า คน แบ่งเป็นเพศชาย สี่แสนหนึ่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน เพศหญิง สามแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสี่ คน เพศหญิงมากกว่าเพศชาย เป็นวัยแรงงานร้อยละ หกสิบหกจุดสี่ศูนย์ วัยเด็กร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ และผู้สูงอายุร้อยละ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ มีแนวโน้มสูงขึ้น สัดส่วนวัยพึ่งพิงต่อวัยแรงงานประมาณ หนึ่งต่อสอง และพบว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัยพึ่งพิงสูงกว่าระดับประเทศ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นทุกปี และสูงกว่าระดับประเทศ สาเหตุการตายของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบว่าตายด้วยมะเร็งสูงสุด รองลงมาปอดบวม หลอดเลือดสมอง หัวใจขาดเลือด และอุบัติเหตุจากการขนส่ง จากสภาพปัญหาสุขภาพดังกล่าวข้างต้นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงกำหนดเข็มมุ่ง สี่ ประเด็นได้แก่ คลินิกหมอครอบครัว การดูแลผู้สูงอายุระยะยาว โรคหลอดเลือดหัวใจ และอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและเขต สำหรับปัญหายาเสพติดนั้น เป็นภาระในการดำเนินงานอย่างมากของจังหวัด เนื่องจากมีจำนวนผู้ป่วยสูงมากถึงครึ่งหนึ่งของเขต ประกอบกับนโยบายของกระทรวงที่มีการปรับระบบการรักษาเป็นแบบใหม่ ที่ต้องเริ่มดำเนินการได้ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงรวมเป็นเข็มมุ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห้า เรื่อง อย่างไรก็ตาม เข็มมุ่งแต่ละเรื่องต้องดำเนินการที่ครอบคลุมทุกส่วนทั้ง สี่ Excellence อันประกอบด้วย การส่งเสริม รักษา ป้องกัน ฟื้นฟู ความคุ้มทุน รวมทั้งพลังใจของคนทำงาน และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เข็มมุ่งที่หนึ่ง คลินิกหมอครอบครัว ร้อยละของพื้นที่ที่มีคลินิกหมอครอบครัว ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีเป้าหมายพื้นที่ดำเนินการ พี ซี ซี ในเขตเมืองพระนครศรีอยุธยา สอง คลัสเตอร์ ต่อ หก ทีม อำเภอเสนา หนึ่ง ทีม และอำเภอบางปะอิน หนึ่ง ทีม สำหรับในเขตเมืองมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวและเจ้าหน้าที่ที่เพียงพอ ทำให้การจัดการในสองคลัสเตอร์ไม่มีปัญหา ส่วนอำเภอเสนาและอำเภอบางปะอิน อยู่ระหว่างการดำเนินการให้แพทย์เข้ารับการอบรม คาดว่าน่าจะสำเร็จลุล่วงไปได้ แต่อย่างไรก็ตาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีปัญหาแพทย์ในโรงพยาบาลชุมชนไม่เพียงพอ จึงกำหนดให้แพทย์ดูแลประชากร หนึ่งต่อหนึ่งหมื่นคน เพื่อเป็นแพทย์ครอบครัวโดยตรง ที่สามารถดูแลประชาชนทั้งในรพสตและโรงพยาบาลได้ ครอบคลุมทุกอำเภอจำนวน สิบสาม ทีม จึงได้เตรียมการพัฒนาคลินิกหมอครอบครัวในรูปแบบ พรี พี ซี ซี เข็มมุ่งที่สอง Long Term Care ร้อยละของตำบลที่มีระบบส่งเสริมสุขภาพ ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส และการดูแลระยะยาวในชุมชน Long Term Care ผ่านเกณฑ์ จากการคัดกรองสมรรถนะผู้สูงอายุ ดำเนินการคัดกรองได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พบผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ไม่เกินเกณฑ์เป้าหมาย แต่ยังมีอำเภอเกินครึ่งที่มีอัตราภาวะพึ่งพิงค่อนข้างสูง จึงต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับผู้สูงอายุภาวะพึ่งพิง จากสถานการณ์ที่กล่าวมา จึงมีแผนการดำเนินการในสองประเด็นดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชน สอง คัดกรองและประเมินสมรรถนะผู้สูงอายุ โดยใช้กลไกการขับเคลื่อนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสร้าง Caregiver ให้ครอบคลุม เข็มมุ่งที่สาม โรคหลอดเลือดหัวใจ อัตราตายของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจ แนวโน้มอัตราตายของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห้า ปีย้อนหลัง พบว่ามีแนวโน้มสูงขึ้น ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญ ห้า อันดับแรกของจังหวัด และเป็นอันดับต้นๆของเขต เพื่อเป็นการดำเนินการลดอัตราตายโรคหลอดเลือดหัวใจ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงมีแผนดำเนินการในสองประเด็นได้แก่ หนึ่ง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดการเกิดโรค โดยขับเคลื่อนผ่านชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานประกอบการ สอง จัดทำสื่อสัญญาณเตือนในชุมชน แอป Stroke เค เค ยู เข็มมุ่งที่สี่ การบาดเจ็บทางถนน อัตราตายจากการจราจรทางถนน อัตราตายจากการจราจรทางถนนตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา พบว่าอัตราตายสูงกว่าเกณฑ์ทุกปี ระหว่าง ยี่สิบจุดห้าสี่ ถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่แปด ต่อแสนประชากร ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ของประเทศ จากสถานการณ์ดังกล่าว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการดำเนินงานเป็นส่วนดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงงานในโรงพยาบาล โดยการใช้และพัฒนาคู่มือเกณฑ์การประเมิน เอ วาย อี ซี เอส คุณภาพ สอง ผลักดันให้เกิดตำบลต้นแบบในการป้องกันการบาดเจ็บอำเภอละหนึ่งแห่ง โดยใช้กลไก ห้า ส ดี เอช เอส Injury Prevention Model ในชุมชน เข็มมุ่งที่ ห้า ยาเสพติด ร้อยละของผู้ป่วยยาเสพติดที่หยุดเสพต่อเนื่อง สาม เดือน หลังจำหน่ายจากการบำบัดรักษาตามเกณฑ์กำหนด จากปัญหายาเสพติดของจังหวัดที่ผ่านมา เป้าหมายมีจำนวนมาก การแก้ไขจึงทำได้ยาก ซึ่งควรกำหนดเป้าหมายการบำบัดรวม ระหว่างค่ายกับสถานพยาบาล และสร้างวิทยากรเพิ่มเติม โดยการสร้างครูขอจากหน่วยงานอื่น เข็มมุ่งที่ หก หน่วยงานที่มีการนำดัชนีความสุขของคนทำงาน และนำม็อบไปใช้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมีการนำดัชนีความสุขของคนทำงาน และนำม็อบไปใช้ M. Mastery ตรงต่อเวลา ร้อยละของหน่วยงานที่ส่งงานทันตามกำหนดเวลา O. Originality การพัฒนางานของตนเอง ร้อยละของงานวิจัยที่ประสบผลสำเร็จ P. People Center Approach ความพึงพอใจของผู้รับบริการ ร้อยละความพึงพอใจของผู้มารับบริการ H. Humanity การทำงานเป็นทีม ร้อยละของหน่วยงานที่เข้าร่วมกิจกรรมของสำนักงาน โดยเน้นการขับเคลื่อนด้วยองค์กรคุณธรรม เข็มมุ่งที่ เจ็ด หน่วยบริการที่ประสบภาวะวิกฤตทางการเงิน จากสถานการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงพยาบาลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ติดระดับ เจ็ด เนื่องจากได้ดำเนินการตามแนวทางที่กระทรวงกำหนดแล้ว จังหวัดพระนครศรีอยุธยาดังดำเนินการโดยใช้ Future Marking Indicator ดัชนีพยากรณ์ เจ็ด ระดับล่วงหน้า วันเพจสำหรับผู้บริหารหน่วยบริการ และการเงิน Non ยู ซี เพื่อเฝ้าระวังวิกฤตระดับ เจ็ด ซึ่งขับเคลื่อนผ่าน ซี เอฟ โอ จังหวัด และทั้งหมดนี้เป็นการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านสาธารณสุข สู่การปฏิบัติของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี พึ่งตนเองได้ในทางสุขภาพ เจ้าหน้าที่และภาคีเครือข่ายมีความสุข ระบบสุขภาพที่ยั่งยืน ของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้